สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะอยู่กับผมเดอะมูนแล้ววันนี้เราก็มาต่อกันนะครับกับมังงะเรื่องกำเนิดบาปทาโกปี้เล่มที่2นะครับและเล่มนี้ก็คือเล่มสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่ามังงะเรื่องนี้มีจบแค่2เล่มนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเล่มสุดท้ายจะเป็นยังไงบทสรุปของทาโกปี้กับชิซุกะจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆน้องๆเนี่ยไปดูกันเลยตอนที่8ตำรวจมาในห้องเรียนที่ชิซุกะและก็อาซุมะเรียนอยู่พร้อมกับแจ้งข่าวว่ามาริน่าน่ะตายแล้วอาซุมะกับทาโกปี้ที่หายตัวอยู่นั้นก็ตกใจจนตัวสั่นในทันทีตำรวจก็บอกว่าใครมีข้อมูลเรื่องของมารินะก็ให้มาแจ้งกับเขาได้เลยโดยก่อนหน้านั้นอาซุมะชิซุกะและก็ทาโกปี้ที่อยู่ในร่างของมารินะกำลังวางแผนสำหรับทริปหน้าร้อนอยู่อาซุมะก็ก้มหน้าก้มตาดูมือถือส่วนทางฝั่งของทาโกปี้นั้นเขากำลังชวนชิซุกะคุยเรื่องของครอบครัวมารีนะแต่ว่าตอนนั้นอาซุมะก็รีบตะโกนขึ้นมาเขารีบสั่งให้ทาโกปี้เนี่ยกลับคืนร่างเดิมก่อนจะหันจอมือถือมาให้กับชิซุกะและก็ทาโกปี้ดูในหน้าจอนั้นเป็นข่าวที่บอกว่ามีการเจอศพของมารีนะโดยในข่าวน่ะบอกว่าศพของเธอมีร่องรอยการถูกทุบที่ศีรษะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมอาซุมะก็เลยพาทุกคนมารวมตัวกันที่สวนเขาบอกว่าถึงแม้จะมีคนมาพบศพของมารีนะก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาเพราะพวกเขานำร่างของเธอน่ะใส่กล่องแห่งความทรงจำไปแล้วทำให้ไม่ทราบว่าเธอน่ะตายวันไหนแถมก็ยังเช็ดรอยนิ้วมือไปแล้วด้วยน่าจะไม่มีใครตามสืบมาถึงพวกเขาอย่างแน่นอนทาโกปี้เนี่ยก็เลยบอกว่าการที่พวกเราทำแบบนี้น่ะดีจริงแล้วเหรอฉันน่ะอยากคุยเรื่องนี้กับพวกนายนะฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์กับมารีนะเลยอะและนั่นก็ทำให้อาซุมะเนี่ยโกรธมากเพราะว่าตอนนี้เขาน่ะมาไกลเกินกว่าจะกลับแล้วทาโกปี้เนี่ยก็รีบบอกว่าพ่อแม่ของมารีนะต้องเสียใจมากเลยนะปี้พูดความจริงออกมาน่าจะดีกว่านะปี้อาซุมะกำลังคิดตามสิ่งที่ทาโกปี้พูดอยู่แต่ว่าตอนนั้นชิซุกะก็พูดแทรกขึ้นมาว่าไม่มาประชุมวางแผนตามหาแชปปี้หน่อยเหรอชิซุกะนะบอกว่าอาซุมะนะพูดเองว่าในช่วงฤดูร้อนน่ะจะไปโตเกียวด้วยกันจะผิดสัญญาไม่ได้นะอาซุมะเนี่ยก็เริ่มกังวลว่าถ้าเดินทางช่วงนี้จะยิ่งน่าสงสัยแต่ว่าเธอนั้นก็บอกว่าจะต้องไปโตเกียวอย่างแน่วแน่จนทำให้เขาเนี่ยยอมแพ้เขาเริ่มทวนแผนเดินทางไปที่โตเกียวใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยที่ทาโกปี้นั้นก็ยังคงไม่มั่นใจมากนักคืนนั้นอาซุมะก็นั่งคิดทบทวนแผนในห้องคนเดียวเขาคิดว่าการที่มีคนมาเจอศพของมารินะนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าความประมาทของตัวเองด้วยและตอนนั้นจุนยะน่ะก็เดินเข้ามาโดยที่เขานั้นไม่ทันรู้ตัวจุนยะคิดว่าอาซุมะน่ะกำลังอ่านหนังสือเรียนอยู่แต่ว่าเขาน่ะก็บ่ายเบี่ยงจุนยะถามว่าโอเคไหมเพราะมีเพื่อนในห้องเรียนน่ะตายและเมื่อเขาน่ะพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอาซุมะน่ะก็เลยขอตัวเข้าห้องน้ำโดยสีหน้าที่ไม่สู้ดีมากนักทางฝั่งตำรวจเนี่ยก็เริ่มหาข้อมูลจากเด็กในห้องเรียนของชิซุกะและก็อาซุมะทุกคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าช่วงหลังมารีน่าน่ะดูแปลกไปเพราะเธอน่ะดูสนิทกับชิซุกะมากขึ้นเรื่อยๆตำรวจก็เลยมาหาชิซุกะที่บ้านโดยที่เธอเนี่ยก็ให้ปากคำตามที่อาซุมะบอกทุกอย่างเพื่อที่เธอนั้นจะได้ไม่ต้องถูกสงสัยทางฝั่งของอาซุมะก็เตรียมแผนเดินทางอย่างบ้าคลั่งเขากังวลจนทำข้อสอบได้คะแนนที่ไม่ดีนักเขาทำได้เพียงแค่54เต็ม100คะแนนซึ่งก็เป็นคะแนนที่น้อยที่สุดตั้งแต่ที่เขาเคยทำมาเมื่อกลับมาถึงบ้านเขาก็คิดว่าเขาต้องโดนแม่ตำหนิอย่างแน่นอนแต่แม่กลับทำแพนเค้กมาให้กับเขากินอาซุมะน่ะก็ดีใจอย่างมากเขาคิดว่าแม่น่ะน่าจะรู้เรื่องของเขาแล้วก็เลยใส่ใจ แต่แม่ของอาซุมะเนี่ยก็พูดว่าแม่เนี่ยจะไม่คาดหวังอะไรในตัวของลูกอีกแล้วจะทำตัวเหลวแหลกแบบไหนก็เชิญเลยก่อนที่แม่จะเดินจากไปเมื่อเขาได้ยินแบบนั้นนะก็เครียดมากจนต้องเข้าไปอ้วกในห้องน้ำสาธารณะเขาเดินร้องไห้ออกมาจากห้องน้ำและตอนนั้นชิซุกะเนี่ยก็เดินมาหาเขาแล้วก็ถามว่าเขาเป็นอะไรไหมอาซุมะน่ะเลยตอบว่าไม่เป็นอะไรหรอกชิซุกะเนี่ยก็ทำหน้าเศร้าแล้วก็บอกว่าตำรวจมาหาฉันที่บ้านนะแล้วก็บอกด้วยว่าตอนปิดเทอมหน้าร้อนน่ะต้องไปรายงานตัวกับตำรวจฉันน่ะกลัวจะถูกจับแล้วก็ไปตามแชปปี้ไม่ได้อะอาซุมะน่ะก็รีบบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกยังไงเขาจะเป็นคนช่วยเธอเองชิซุกะน่ะก็ยิ้มให้กับเขาแล้วก็หยิบกล้องย้อนเวลาน่ะขึ้นมาแล้วก็บอกว่านายน่ะช่วยนำกล้องตัวนี้ไปแล้วก็มอบตัวแทนฉันทีสิตอนที่ 9 และภาพก็ย้อนกลับมาในช่วงที่อาซุมะและก็จุนยะกำลังเล่นเกมอยู่อาซุมะมาบ่นจุนยะว่าพรุ่งนี้น่ะมีสอบแล้วหากจุนยะเอาแต่เล่นเกมแล้วก็เขาจะไม่ได้คะแนนสอบเต็มร้อยแต่จุนยะน่ะก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกแล้วตอนนั้นแม่ของอาซุมะก็เดินมาแล้วก็มากอดเขาพร้อมกับบอกว่าอาซุมะนั้นตั้งใจอ่านหนังสือมากกว่าจะต้องทำคะแนนสอบได้ดีอย่างแน่นอนแต่ว่าสุดท้ายอาซุมะก็สอบได้95คะแนนส่วนจุนยะที่เอาแต่เล่นเกมนั้นกลับทำได้100คะแนนเพราะว่าเขานั้นเป็นอัจฉริยะแม้ว่าอาซุมะนั้นจะได้รับคำชมจากเพื่อนๆมากแค่ไหนแต่แม่ของเขาน่ะยังไม่พอใจกับคะแนนสอบของเขาเลยเพราะว่าคะแนนของเขามักจะเป็นรองของจุนยะเสมอแม่ก็บอกว่าทั้งที่เลี้ยงเหมือนกันให้เสื้อผ้าเหมือนกันทำไมอาซุมะถึงไม่ฉลาดเท่าจุนยะสักทีวันนั้นแม่ก็นำแว่นสายตาของจุนยะนำให้กับอาซุมะเพราะคิดว่าอาจทำให้เขาน่ะฉลาดมากขึ้นอาซุมะน่ะก็ดีใจอย่างมากแต่ไม่นานจุนยะน่ะก็เริ่มทำตัวเกเรเขาย้อมสีผมแล้วก็แต่งตัวไม่เรียบร้อยอาซุมะก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ตัวของเขาจะต้องเหนือกว่าจุนยะแล้วแต่ในความเป็นจริงแล้วแม้จุนยะน่ะจะย้อมสีผมจะเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวแต่ผลการเรียนของเขาไม่เคยตกเลยส่วนทางฝั่งของอาซุมะน่ะก็ยังคงบ้าเรียนโดยที่ยังไม่สามารถจะชนะจุนยะได้จุนยะนั้นคงได้ความอัจฉริยะจากแม่ไม่ว่าเขาทำยังไงก็ไม่สามารถจะชนะพี่ได้เลยส่วนทางฝั่งของชิซุกะนั้นก็มีบุคลิกที่ใกล้เคียงกับแม่ของอาซุมะเขาก็เลยชอบในตัวของเธอมากเขาพยายามจะเฝ้ามองเธอแม้ว่าเธอจะถูกมารีน่าน่ะแกล้งบ่อยๆอาซุมะพยายามดูแลชิซุกะเพื่อที่เขาจะได้เป็นผอ.คลินิกที่น่าภาคภูมิใจให้ได้ไม่ว่าเธอจะมีแผลมาที่โรงเรียนหรือว่าแสดงสีหน้าเศร้าหมองเพียงใดก็ตามแต่ว่าเธอก็ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากอาซุมะเลยสักครั้งเขาตามดูแลชิซุกะจนกระทั่งเขามาเจอกับทาโกปี้และตอนนั้นชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปและเมื่อเธอน่ะบอกว่าคาดหวังในตัวของเขาเขาก็ยิ่งมีความหวังมากขึ้นเขาเลยทำทุกอย่างเพื่อจะช่วยเหลือชิซุกะแม้ว่าในใจของเขาจะรู้สึกว่ามันผิดก็ตามและเขาก็ยังคงคาดหวังในการจะช่วยให้ชิซุกะนั้นจัดการเรื่องของมารินะได้เพื่อต้องการทำให้แม่น่ะภาคภูมิใจชิซุกะน่ะก็เลยบอกว่าถ้าเขาน่ะมอบตัวเขาจะเข้าสถานพินิจแทนเธอและเธอก็จะสามารถไปตามหาแชปปี้ได้แถมเธอเนี่ยก็ยังภูมิใจในตัวของเขาด้วยอาซุมะก็ถามชิซุกะว่าเธอจะไม่เลิกหวังในตัวของเขาใช่ไหมชิซุกะน่ะก็เลยเข้ามากอดเขาแล้วก็หอมแก้มของเขาไปทีหนึ่งก่อนจะบอกว่าเธอน่ะไม่หมดหวังในตัวของเขาแน่นอนอาซุมะน่ะก็เลยร้องไห้เพราะว่าตัวเขาน่ะไม่เคยถูกกอดมานานแล้วและค่ำวันนั้นอาซุมะก็กลับมาที่บ้านโดยที่เบื้องหลังของเขาน่ะมีจุนยะยืนจ้องอยู่ตอนที่ 10 จุนยะเข้ามาถามอาซุมะว่าเขาน่ะเป็นคนฆ่ามารินะใช่ไหม อาซุมะก็หวาดกลัวจุนยะที่มีสีหน้าที่ก้าวร้าวมาก จุนยะก็บอกว่าอาซุมะน่าจะเป็นจุดด่างพร้อยของตระกูล แต่สิ่งที่อาซุมะเห็นทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงแค่จินตนาการของเขา ความจริงแล้วจุนยะน่ะเดินเข้ามาหาเขาแล้วก็ถามว่าเขาน่ะเป็นอะไรไหม เพราะว่าเขาดูไม่ปกติเลย เขาอยากรับฟังปัญหาของอาซุมะ เพราะว่าเขาอยากจะเป็นพี่ชายที่ดีที่ปรึกษาได้ อาซุมะน่ะก็บอกว่าจุนยะน่ะไม่มีทางเข้าใจเขาหรอก เพราะว่าจุนยะเกิดมามีทุกอย่างเพียบพร้อมผิดกับเขา เขานั้นไม่มีใครเลย ไม่มีเพื่อน แม่น่ะก็หมดหวังในตัวเขา ชีวิตนี้เขามีเพียงแค่ชิซุกะเท่านั้น จุนยะน่ะก็รีบแย้งว่าเขาน่ะคิดผิด อาซุมะนั้นยังมีเขาที่เป็นพี่ชายอยู่ทั้งคน เขาสัญญาว่าเขาจะรับฟังทุกอย่างของอาซุมะ ไม่ว่าเขาจะสอบได้คะแนนน้อย หรือมีปัญหาอะไร เขาน่ะก็อยากช่วยในฐานะพี่ชาย เขาอยากจะให้อาซุมะนั้นเชื่อมั่นในตัวเขา และตอนนั้นอาซุมะน่ะก็เริ่มมีหวังในตัวของจุนยะมากขึ้น จุนยะก็บอกว่าเขาน่ะไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่อง อีกอย่างเขาน่ะไม่ชอบแพนเค้กของแม่เลย โดยเฉพาะในช่วงแรกๆ แต่แม่ก็ฝึกทำจนเก่ง แม่กับอาซุมะนั้นมีความพยายามที่เหมือนกัน อาซุมะนั้นก็เริ่มร้องไห้แล้วก็บอกกับจุนยะว่าแว่นตาที่แม่ให้มานั้นน่ะค่าสายตามันไม่เหมาะกับเขาเลย และนอกจากเรื่องนี้แล้วเขาก็มีเรื่องอื่นที่ต้องบอกจุนยะด้วย จุนยะน่ะก็รับฟังเรื่องราวทั้งหมดพลางก็ร้องไห้ไปด้วย หลังจากนั้นคลินิกของบ้านอาซุมะก็ปิดทำการ และข่าวลือเรื่องที่เขามีส่วนร่วมในการฆ่ามารินานั้นก็เริ่มแพร่ออกมา และก็ยังบอกอีกว่าชิซุกะนั้นก็อาจจะมีส่วนรู้เห็นด้วย ที่สวนชิซุกะน่ะก็พูดกับทาโกปี้ว่าอาซุมะน่ะคงไม่มาช่วยพวกเธอแล้ว ทาโกปี้เนี่ยก็เลยบอกว่า พวกเราน่ะน่าจะพูดความจริงบ้างนะปี้ แต่ว่าเธอนั้นก็หยิบอุปกรณ์เตรียมเดินทางออกมาแล้วก็บอกว่าเธอกับทาโกปี้น่ะต้องไปโตเกียวกันแล้ว โดยที่เธอจะไปกับเขาแค่2คนเท่านั้น ตอนที่ 11 ชิซุกะกับทาโกปี้นั้นนั่งเรือข้ามฟากมายังโตเกียวได้สำเร็จ ชิซุกะรีบเดินทางมาที่คอนโดของพ่อ เมื่อมาถึงหน้าห้องนั้นก็รีบกดกริ่งเรียกพ่อทันที แต่เมื่อพ่อเปิดมาเจอกับเธอเขาก็ตกใจอย่างมาก ในมือของพ่อก็อุ้มเด็กสาวตัวเล็กที่มีชื่อว่าเอริอยู่ และไม่นานก็มีเด็กสาวอีกคนหนึ่งที่วัยใกล้เคียงกับชิซุกะออกมา เธอคนนี้ชื่อว่าซัตสึกิ เด็กสาวทั้งสองคนน่ะเป็นลูกๆของพ่อเธอ ในระหว่างที่พ่อน่ะกำลังสนใจลูกๆทั้งสองคน ชิซุกะก็พยายามจะถามหาแชปปี้ พ่อน่ะก็สงสัยว่าแชปปี้น่ะไปไหน และตอนนั้นก็มีเสียงหมาเห่าออกมา แต่หมาตัวนั้นน่ะไม่ใช่แชปปี้ มันคือหมาตัวใหม่ที่พ่อน่ะซื้อให้กับลูกสาวทั้งสองคน เมื่อซัตสึกิเห็นชิซุกะน่ะก็ถามว่าคนคนนี้น่ะคือใคร พ่อน่ะก็มองมาที่ชิซุกะก่อนจะบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อมาชิซุกะนั้นก็มานั่งหลับในใต้สะพาน ชิซุกะบอกกับทาโกปี้ว่าซาสึกิและก็เอรินั้นอาจจะกินแชปปี้ไปแล้ว เธออยากลองจับเด็กทั้งสองคนมาผ่าท้องดู จะได้รู้ว่าแชปปี้เนี่ยถูกกินไปหรือยัง ชิซุกะนั้นก็เลยหันไปหาทาโกปี้แล้วก็บอกว่าเธออยากจะได้ของที่ใช้สำรวจกระเพาะของมนุษย์ ทาโกปี้เนี่ยก็รีบปฏิเสธว่าไม่มีของแบบนั้นหรอก แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่เชื่อ เธอก็เลยรีบคว้าตัวของทาโกปี้และก็เอาของพิเศษออกมา เธอหยิบจานสีแปลงร่างขึ้นมาแล้วก็บอกว่าถ้าเธอแปลงร่างเข้าไปในบ้านของพ่อแล้วก็ เธอจะสามารถจัดการกับเด็กสาวทั้งสองคนได้ ทาโกปี้เนี่ยก็รีบห้ามเธอ เขาดึงมือเธอไว้แล้วก็บอกว่า เธอน่ะควรจะกลับบ้านกับฉันนะปี้ และฉันก็อยากให้เธอน่ะกลับมาเป็นคนเดิมเหมือนกันนะปี้ อยากให้เธอน่ะกลับมายิ้มได้ปี้ แล้วตอนนั้นเธอก็มองมาที่เขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่าพร้อมกับถามว่า นี่นายน่ะจะไม่ช่วยฉันแล้วเหรอเมื่อทาโกปี้เนี่ยมองมาที่เธอเขาก็รู้สึกคุ้นเคยกับสายตานั้นอย่างประหลาดทาโกปี้น่ะจำเหตุการณ์บางอย่างได้เหตุการณ์ที่เขาเข้ามาที่โลกเป็นครั้งแรกแต่ว่าระหว่างที่เขาน่ะกำลังคิดอยู่ชิซุกะก็ยกหินขึ้นมาเตรียมฟาดไปที่หัวเขาและภาพก็ตัดมาตอนที่เขาน่ะปรากฏตัวที่โลกเขาซ่อนตัวอยู่ข้างในท่อแต่ก็มีเด็กสาวม.4 คนหนึ่งน่ะมาเจอเขาพร้อมกับถามเขาว่าเขาน่ะคือตัวอะไรทาโกปี้เนี่ยก็รีบมาหาเด็กสาวคนนั้นแล้วก็บอกว่าฉันน่ะมาจากดาวแฮปปี้แล้วเธอน่ะชื่ออะไรเหรอปี้และเด็กสาวคนนั้นก็คือมารินะในวัย16 ปีตอนที่ 12 ทาโกปี้กำลังกินขนมแล้วก็บอกว่าเขามาจากดาวแฮปปี้และก็มาที่โลกเพราะว่าต้องการสร้างความสุขให้กับทุกๆคนมาริน่าฟังเขาพูดพร้อมกับบอกว่าเธอจะเรียกเขาว่าไอ้ขยะแต่ว่าหลังจากนั้นทาโกปี้เนี่ยก็ใช้ชีวิตร่วมกับเธอโดยการพรางตัวไว้มาริน่าก็พาเขามาที่โรงเรียนสตรีเซนต์คริสติน่าเธอในวัย 16 ปีน่ะมีแผลเป็นที่หน้าและก็แต่งตัวเหมือนกับนักเลงสาวโดยเธอน่ะมักถูกเพื่อนพูดรุมถึงรูปลักษณ์ของเธอเสมอทาโกปี้พยายามจะสรรหาของวิเศษออกมาเพื่อจะทำให้เธอเนี่ยยิ้มได้แต่ว่าเธอเนี่ยก็รู้สึกรำคาญเมื่อมาริน่าพาเขาน่ะกลับมาที่บ้านก็ได้เจอกับแม่ในสภาพที่กำลังเมาเหล้ามาริน่าขอโทษที่เธอน่ะกลับมาช้าเธอบอกว่าเดี๋ยวเธอจะรินเหล้าให้มาริน่าน่ะก็มาหาเหล้าที่อยู่ในตู้เย็นและตอนนั้นแม่ของเธอน่ะก็เอาขวดแก้วแตกที่มีปลายแหลมน่ะมาแทงที่หน้าของเธอแต่แม่น่ะก็ยั้งมือไว้จนปลายแหลมเจาะมาที่ตาของมาริน่าแม่ก็รีบบ่นให้เธอน่ะไปซื้อเหล้ามาพร้อมกับโวยวายด้วยสภาพที่เมาไม้ก่อนตอบว่ามาริน่าถ้าเธอยังทำตัวแบบนี้อยู่แล้วก็จะไม่มีผู้ชายดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนวันๆน่ะก็ทำตัวเป็นแต่ภาระให้แม่มารีน่าเนี่ยก็รีบขอโทษแม่พร้อมกับร้องไห้ออกมาต่อมาเธอก็เข้ามาหลบในห้องทาโกปี้เนี่ยก็เข้าใจว่าแม่ของเธอเนี่ยคงจะโมโหเพราะว่าหาเครื่องดื่มไม่เจอส่วนทางฝั่งของมารีน่านั้นก็กำลังนั่งคลุ้มคลั่งในห้องของตัวเองที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาเธอบอกว่าเธอกลัวแก้วมากๆตอนเด็กๆเธอน่ะเคยทำให้แม่โมโหและแม่น่ะก็ใช้แก้วทำร้ายเธอจนกลายเป็นแผลบนใบหน้าวันต่อมามารีน่าก็มาเดินเล่นกับทาโกปี้ทาโกปี้เนี่ยก็เข้าใจว่าสิ่งที่แม่ทำกับเธอน่ะคือการเลี้ยงดูและก็ยังเข้าใจว่าการที่เธอมาเล่นกับเขาแรงๆแบบนี้ก็คงจะเป็นเพราะว่าทำตามแม่มารีน่าจะต้องกลายเป็นแม่ที่ดีแน่ๆเมื่อเธอได้ฟังแบบนั้นเธอก็อึ้งไปเล็กน้อยทาโกปี้เนี่ยก็เลยบอกว่าเขาจะ support ให้เธอน่ะกลายเป็นแม่ที่ดีให้ได้แล้วตอนนั้นอาซุมะในวัย16 ปีเนี่ยก็เดินสวนมาเย็นวันนั้นมารีน่าก็กลับมาที่บ้านแล้วก็บอกกับแม่ว่าเธอตัดสินใจจะคบกับอาซุมะเธอรู้จักกับเขามาตั้งแต่ประถมพอกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกชอบกันเลยตัดสินใจจะคบกันเมื่อแม่ได้ฟังอย่างนั้นนะก็ดีใจมากๆเธอก็เลยบอกให้มารีน่านะพาเข้ามาที่บ้านด้วยช่วงนี้พ่อน่ะไปทำงานก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาเพราะว่าเธอจะได้คุยกับแฟนของลูกสาวก่อนแม่เลยถามว่าเขาเป็นผู้ดูแลกิจการคลินิกใช่ไหมมารีน่าก็ตอบส่งๆว่าใช่ทั้งๆที่จริงแล้วคนที่ดูแลคลินิกก็คือจุนยะก่อนที่มารีน่าจะมาคุยกับทาโกปี้แล้วก็บอกว่าเธอไม่คิดเลยว่าเธอจะได้มาเจอกับอาซุมะอีกเพราะว่าเธอเนี่ยไม่มีเพื่อนครอบครัวก็ไม่อบอุ่นแต่เมื่อทาโกปี้เนี่ยเข้ามาเธอก็รู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตของเธอเนี่ยดีขึ้นมากๆเย็นวันนั้นมารีน่าเนี่ยก็เดินเล่นกับอาซุมะทั้งคู่เนี่ยกำลังจับมือกันอยู่แต่ว่าตอนนั้นเด็กสาวคนหนึ่งก็เดินสวนไปอาซุมะเนี่ยก็เลยชะงักทันทีแล้วเขาก็ไม่จับมือมารีน่าแต่ว่าหันไปยังร่างของเด็กสาวที่เดินสวนไปและเด็กสาวคนนั้นก็คือชิซุกะ ตอนที่ 13 อาซุมะพามารีน่านำมาที่ร้านฟาสต์ฟู้ดก่อนจะบอกว่าคงจะไม่สามารถคบเธอได้แล้วเพราะว่าเขาน่ะชอบชิซุกะและก็ชอบเธอมาตลอดมารีน่ากลับมาบ้านด้วยสภาพที่หมดอาลัยตายอยากในขณะที่แม่ของเธอเนี่ยก็เตรียมอาหารไว้มากมายแต่สุดท้ายก็ต้องพบว่ามารีน่ากับอาซุมะนั้นไปกันไม่รอดทางฝั่งของอาซุมะก็มานั่งเล่นในสวนกับชิซุกะทั้งสองคนก็คุยกันอย่างสนุกสนานโดยที่ทาโกปี้เนี่ยแอบดูอยู่กลับมาที่ทางมารีน่าอีกครั้งหนึ่งแม่ของเธอน่ะคลุ้มคลั่งและก็ผิดหวังในตัวของเธอมากเธอก็นำแก้วที่แตกเตรียมจะมาแทงใส่หน้าของมารีน่าแต่ว่าตอนนั้นทาโกปี้ก็กลับมาที่บ้านของมารีน่าเพื่อจะบอกว่าแววตาของชิซุกะนั้นดูว่างเปล่าและก็น่ากลัวมากแต่ทาโกปี้เนี่ยก็พบว่ามารีน่าใช้แก้วปลายแหลมแทงไปที่แม่ของตัวเองจนตายเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วบริเวณมารีน่าก็พูดกับตัวเองว่าเธอน่าจะฆ่าชิซุกะตั้งแต่สมัยป.4 ถ้าไม่มีชิซุกะแล้วก็พ่อกับแม่เนี่ยก็คงได้อยู่ด้วยกันอาซุมะก็คงจะเลือกเธอทาโกปี้เนี่ยก็เดินมาหามารีน่ามารีน่าก็หันมาหาทาโกปี้ในสภาพที่ร้องไห้และก็มีเลือดเปื้อนเต็มหน้าไปหมดเธอบอกว่าเธอนั้นน่าจะตั้งชื่อของทาโกปี้ไว้พร้อมกับร้องไห้ไม่หยุดทาโกปี้เนี่ยก็เลยรีบบอกว่าฉันน่ะเข้าใจแล้วละปี้ถ้าแค่ฆ่าชิซุกะได้มารีน่าก็คงจะกลับมามีความสุขและก็หยุดร้องไห้ใช่ไหมปี้และตอนนั้นทาโกปี้เนี่ยก็นำกระสวยอวกาศออกมาพร้อมกับตะโกนบอกว่าขอให้มารีน่าน่ะรอเขาก่อนและเขาจะกลับมาทำให้เธอยิ้มอีกครั้งหนึ่งเขาจะไปจัดการฆ่าชิซุกะในวัยป.4 ให้เองและเมื่อเขาพูดจบก็ขับกระสวยบินออกไปมารีน่าก็สับสนมากเธอทำหน้าเศร้าแล้วก็บอกว่ารู้แบบนี้เนี่ยน่าจะตั้งชื่อไอ้ขยะของเธอว่าทาโกปี้ซะก่อนและเธอก็หยิบขวดปลายแหลมขึ้นมาเพื่อจะมาแทงคอตัวเองทางฝั่งของทาโกปี้เนี่ยก็มาถึงดาวแฮปปี้เขามาปรึกษาแม่เรื่องการฆ่าชิซุกะในวัยป.4 เพื่อต้องการทำให้มารีน่านั้นกลับมามีความสุขแม่ของทาโกปี้เมื่อเห็นความต้องการของทาโกปี้ก็บอกว่าถ้าทำตามแผนนี้เธอจะส่งทาโกปี้กลับไปที่โลกใหม่แต่จะมาในฐานะของทาโกปี้ที่เกิดใหม่ครั้งหนึ่งเพราะการทำแบบนั้นมันคือการละเมิดกฎเหล็กแม่จำเป็นต้องลบความทรงจำของทาโกปี้ด้วยตอนแรกทาโกปี้ก็ไม่ยอมแต่แม่เนี่ยก็ตัดสินใจทำตามสิ่งที่ทาโกปี้ต้องการและทาโกปี้เนี่ยก็ยอมลบความทรงจำอย่างช่วยไม่ได้ทาโกปี้ก็เลยบอกกับตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายว่าเขาจะช่วยมารินาให้ได้แต่เมื่อเขามายังโลกเนี่ยก็ลืมไปแล้วว่าเขาต้องทำให้ใครมีความสุขภาพของมารินาเนี่ยก็เริ่มจางหายไปเขาลืมไปสนิทว่าเขาต้องฆ่าชิซุกะและในตอนนั้นความทรงจำของเขาก็กลับมาเขาจำได้แล้วว่าเขามาที่โลกนี้เพื่อจะมาฆ่าชิซุกะโดยที่ตัวของทาโกปี้เนี่ยก็สับสนมากเพราะว่ามารินาในวัยนี้ก็ทำร้ายชิซุกะเหมือนกันแถมเขาก็เป็นคนฆ่ามารินาด้วยตัวเองอีกทั้งคนที่มาให้ขนมปังในตอนนั้นนะก็เป็นชิซุกะด้วยทาโกปี้เนี่ยก็นั่งคิดเรื่องราวทั้งหมดในท่อเหมือนเดิมและตอนนั้นอาซุมะก็เดินมาหาเขาตอนที่ 14 ทาโกปี้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับอาซุมะฟังอาซุมะไม่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็สับสนมากๆทาโกปี้เนี่ยก็เลยบอกว่าเขาต้องรีบตามหาชิซุกะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขารู้สึกเหมือนกับถูกอะไรฟาดจนสลบพอรู้สึกตัวขึ้นมาก็มาอยู่ที่นี่แล้วเขาก็เลยชวนอาซุมะไปหาชิซุกะด้วยกันแต่ว่าอาซุมะเนี่ยก็บอกว่าฉันคงจะไปกับนายด้วยไม่ได้หรอกฉันคงจะไปเจอชิซุกะไม่ได้แล้วและฉันก็มาที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วด้วยฉันน่ะเป็นคนทำให้เรื่องทุกอย่างมันวุ่นวายแม่ของฉันก็เข้าโรงพยาบาลด้วยความเครียดพ่อก็ต้องกลับมาดูแลคลินิกครอบครัวของฉันน่ะพังหมดแล้วทาโกปี้เนี่ยก็เลยจับมือเขาแล้วเขาก็ร้องไห้เพราะว่าเขาไม่อยากจะบอกลากับอาซุมะเลยอาซุมะเองก็ร้องไห้แล้วเขาก็บอกว่า ที่จริงแล้วฉันรู้สึกสนุกมากเลยนะที่ได้มาเล่นกับชิซุกะและก็นายนะและถึงแม้ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันจะวุ่นวายแต่ว่านายก็ยังคงอยากให้เธอน่ะกลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าตอนนี้เธอน่ะจะกลายเป็นเด็กไม่ดีแล้วก็ตามแต่ว่าเธอน่ะก็เคยใจดีกับฉันคนเราต้องมีทั้งด้านดีและก็ไม่ดีส่วนฉันก็รู้สึกสนุกมากฉันรู้สึกสนุกมากที่ได้เป็นเพื่อนกับนายเพราะว่านายน่ะใจดีมากๆเลยและที่ฉันมาหานายก็เพื่อจะกล่าวลาและก็ขอบคุณและฉันก็เอากล้องนำมาคืนให้ด้วยฉันน่ะเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องเลยทั้งที่ฉันน่ะตั้งใจจะช่วยชิซุกะแต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จมันคงจะผิดตั้งแต่ที่ฉันน่ะคิดจะช่วยเธอแล้วแล้วตอนนี้ฉันก็ต้องไปแล้วนะเขาพูดจบพร้อมกับหยิบแว่นตาน่ะมาสวมทาโกปี้น่ะก็สังเกตว่าแว่นตาของเขาน่ะเปลี่ยนไปอาซุมะก็บอกว่าจุนย่าน่ะเป็นคนซื้อให้เขาและตอนนี้จุนย่าน่ะก็ถูกไล่ออกจากงานแล้วและเขาก็อาจจะเข้ามหาลัยไม่ได้อาซุมะก็บอกทาโกปี้ว่าถ้าหากดวงดาวของนายน่ะมีเครื่องย้อนเวลาจริงๆและถ้านายได้มีโอกาสได้ย้อนเวลาอีกครั้งหนึ่งช่วยบอกฉันด้วยนะว่าให้ลองทะเลาะกับจุนย่าดูบ้างเขายืนขึ้นแล้วก็ร้องไห้ก่อนจะหันมาโบกมือลากับทาโกปี้ทาโกปี้เนี่ยก็โบกมือลาเขาก่อนจะพูดว่าลาก่อนในใจทาโกปี้เนี่ยอยู่ในสวนอีกหลายเดือนหลังจากนั้นก็มีข่าวเรื่องเด็กสาวสองคนที่โตเกียวหายตัวไปแต่ว่าหลังจากนั้นหลายเดือนต่อมาเนี่ยก็มีคนเจอศพเด็กทั้งสองคนหลายเดือนผ่านไปชิซุกะก็กลับมาที่สวนในมือของเธอน่ะถือปลอกคอหมามาด้วยทาโกปี้เนี่ยก็เดินมาหาเธอชิซุกะเนี่ยก็มองตามมาด้วยแววตาที่ว่างเปล่าและก็น่ากลัวก่อนที่เขาจะบอกกับเธอว่าเขามีอะไรบางอย่างต้องคุยกับเธอตอนที่15ชิซุกะบอกให้ทาโกปี้เนี่ยถอยไปใบหน้าของเธอไม่เหลือเค้าโครงของความใจดีเลยเธอบอกว่าเธอน่ะไปหาคนที่จับแชปปี้และก็สำรวจกระเพาะของคนพวกนั้นดูเพราะว่าแชปปี้เนี่ยอาจจะอยู่ข้างในนั้นทาโกปี้เนี่ยก็รีบพูดว่าถ้าทำแบบนั้นแล้วก็จะมีคนบาดเจ็บได้นะและเขาก็ไม่อยากจะให้เธอเนี่ยไปทำร้ายใครอีกชิซุกะไม่สนใจทาโกปี้เลยสักนิดเธอใช้เท้าเหยียบมาที่ร่างของเขาเต็มแรงพร้อมกับถามว่าแล้วจะให้ฉันทำยังไงทาโกปี้เนี่ยก็ร้องว่าเจ็บชิซุกะก็เริ่มคลุ้มคลั่งแล้วเธอก็บอกว่าการที่พ่อของฉันน่ะมีลูกเพิ่มฉันควรทำยังไงดีการที่แม่น่ะไม่สนใจฉันฉันควรทำยังไงดีทุกครั้งที่ฉันโดนแกล้งฉันควรทำยังไงชิซุกะก็พูดพลางพร้อมกับหยิบหินนำมาทุบร่างของเขาเธอน่ะไม่รู้เลยว่าเรื่องราวในชีวิตที่เธอเจอมาตลอดนี้เธอต้องทำกับมันยังไงเธอเลยตะโกนบอกกับเขาว่าถ้าเขารู้น่ะก็บอกมาเลยและเธอก็ง้างหินขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก่อนที่เธอจะทุบร่างของเขาทาโกปี้เนี่ยก็พูดว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันปี้ฉันน่ะไม่เข้าใจเรื่องที่มันยากๆแบบนี้หรอกปี้เขาเลยใช้หนวดจับมือของเธอแล้วก็บอกขอโทษที่ทำอะไรไม่ได้เลยเขาขอโทษที่ไม่พยายามทำความเข้าใจชิซุกะเขาขอโทษที่ปล่อยให้เธอนั้นอยู่คนเดียวชิซุกะนั้นก็เริ่มร้องไห้เธอน่ะก็เลยพูดว่าถึงเขาจะพูดแบบนั้นก็ไม่ทำให้พ่อแม่หรือว่าแชปปี้เนี่ยกลับมาหรอกชิซุกะร้องไห้มากขึ้นเรื่อยๆทาโกปี้เนี่ยก็เลยโดดขึ้นมากอดเธอแล้วก็บอกว่าขอโทษอีกครั้งหนึ่งชิซุกะก็เลยอุ้มร่างของเขาน่ะขึ้นมากอดและทั้งสองคนก็กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันอีกครั้งหนึ่งทั้งคู่กลายเป็นคนเร่ร่อนจนวันหนึ่งทาโกปี้เนี่ยก็พูดกับเธอว่าฉันน่ะดีใจมากนะที่ได้ใช้เวลาร่วมกันกับเธออ่ะปี้และวันนี้ฉันก็มีของวิเศษมาให้เธอด้วยนะปี้มันก็คือกล้องย้อนเวลาที่มันสามารถย้อนเวลาไปในช่วงที่เขากับชิซุกะนั้นถ่ายรูปร่วมกันได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกล้องมันเสียอยู่ถึงอย่างนั้นเขาก็คิดวิธีดีๆออกก่อนที่ร่างกายของเขาเนี่ยจะเรืองแสงแล้วก็สลายไปเขาบอกว่าหากใช้พลังแห่งความสุขในตัวของเขาทั้งหมดแล้วก็มันจะสามารถทำให้กล้องน่ะกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่งร่างกายของเขาน่ะเริ่มสลายไปเรื่อยๆชิซุกะเนี่ยก็เลยรีบห้ามเขาเธอไม่อยากจะให้เขาน่ะจากไป เธอรีบเข้าไปกอดร่างกายของเขาที่กำลังสลายทาโกปี้เนี่ยก็พูดว่าฉันจะทำให้เธอน่ะมีความสุขให้ได้นะปี้เธอน่ะจะต้องยิ้มได้นะปี้ฉันน่ะมีความสุขมากที่ได้อยู่ร่วมกับเธอนะปี้แต่ว่าถ้าเธอน่ะยังยิ้มไม่ได้แล้วก็ฉันคงจะรู้สึกว่าตัวเองน่ะไร้ค่าชิซุกะน่ะก็รีบบอกว่าเธอยิ้มได้และเธอน่ะจะยิ้มให้สำหรับทาโกปี้นั้นชิซุกะเป็นคนที่สำคัญมากๆของเขาเขาบอกขอบคุณที่เธอน่ะเข้ามาในชีวิตของเขาแล้วร่างกายของเขาน่ะก็สลายไปจนหมดแต่ว่าเขาน่ะก็ได้บอกลาเธอเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเมื่อร่างกายของเขาหายไปชิซุกะก็กลับมาที่สวนเดิมอีกครั้งหนึ่งเธอกลับมาในวันที่เธอน่ะถ่ายรูปกับทาโกปี้เพียงแต่ว่าตอนนี้ทาโกปี้น่ะไม่อยู่แล้วทั้งในโลกนี้และก็ในความทรงจำของเธอตอนอวสานชิซุกะตื่นขึ้นมาในวันถัดไปโดยที่มีแชปปี้น่ะนอนอยู่ข้างๆเธอเธอกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเธอมาที่โรงเรียนและก็ใช้ชีวิตแบบเดิมและตอนนั้นมารีนาก็เข้ามาต่อว่าเธอด้วยคำพูดหยาบคายเหมือนเดิมมารีนาถามว่าวันนี้เธอไม่ติดดอกไม้ที่มันน่าเกลียดมาเหรอและตอนนั้นเด็กสาวทั้งสองคนก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างส่วนทางฝั่งของอาซุมะก็กำลังคุยกับเพื่อนๆของเขาแล้วก็บอกว่าเขาทะเลาะกับพี่ชายเรื่องเครื่องเกม PS4 ทุกคนก็ตื่นเต้นมากที่เขามี PS4 ด้วยอาซุมะเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าว่างๆเขาจะชวนทุกคนมาเล่นด้วยกันระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันอาซุมะก็มองมาทางชิซุกะราวกับคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้แต่ว่าเขาก็เลือกจะเดินจากไปหลายวันถัดมาชิซุกะกับมารีน่าก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรงมารีน่าตั้งใจจะเอาดินสอกดแท่งน่ะมาแทงที่ร่างของเธอแต่ว่าตอนนั้นมารีน่าก็เหลือบไปเห็นแผ่นรองเขียนของชิซุกะที่มันมีรูปวาดของทาโกปี้วาดไว้อยู่เมื่อเธอเห็นรูปนั้นนะเธอก็บอกว่าสิ่งนี้มันดูน่าประหลาดมากเหมือนกับขยะและก็ดูซื่อบื้อสุดๆชิซุกะน่ะก็เลยพูดว่าแต่เหมือนกับสิ่งนี้เนี่ยจะตามเธอตลอดเวลามารีน่าก็บอกว่าแถมก็ยังชวนเธอคุยจนน่ารำคาญชิซุกะน่ะก็เลยพูดต่อว่าแต่การได้พูดกับสิ่งนี้มันทำให้ฉันน่ะมีความสุขมากขึ้นชิซุกะกับมารีน่าน่ะก็มองหน้ากันเด็กสาวทั้งสองคนก็ไม่เข้าใจกันมากนักแต่เมื่อเธอมองมาที่รูปของทาโกปี้พวกเธอทั้งสองคนน่ะก็ร้องไห้อย่างหนักทั้งคิดถึงมีความสุขและก็เสียใจหน้าที่ที่มันแสนไกลความคิดของทาโกปี้เนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นเขาพูดว่าแม้เขาจะไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับทุกคนได้แต่เขานั้นมั่นใจว่าชิซุกะมารีนาและก็อาซุมะนั้นจะต้องเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีอย่างแน่นอนวันเวลาผ่านไปหลายปีเด็กสาวสองคนน่ะกำลังทะเลาะกันอยู่ที่ริมถนนแม้ว่าจะทะเลาะกันแต่ว่าเด็กสาวทั้งสองคนนั้นก็สนิทสนมกันมากๆและเด็กสาวทั้งสองคนนั้นก็คือชิซุกะและก็มารีนาในวัย16 ปีที่ตอนนี้พวกเธอทั้งสองคนนั้นมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสุขและเรื่องราวของกำเนิดบาปทาโกปี้ทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็ลองมาคุยกันได้นะสำหรับผมนะครับเอาจริงๆนะฮะมังงะเรื่องนี้มันคือการสะท้อนปัญหาสังคมนะครับและก็ปัญหาของครอบครัวอย่างชัดเจนเลยเพราะว่าถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูเนี่ยทั้ง3คนน่ะจะมีปัญหาคล้ายๆกันหมดเลยในเรื่องของครอบครัวนั้นน่ะมีปัญหาแม่ไม่รักครอบครัวไม่ดูแลเอาใจใส่ขาดความรักความอบอุ่นตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเป็นมังงะบูลลี่และก็ล้างแค้นนะแต่มันก็เป็นบูลลี่กันจริงๆนั่นแหละนะครับเพราะว่าตัวของชิซุกะนะครับถูกมาริน่าแกล้งมาตลอดนะครับแกล้งแบบแรงมากๆนะจนถึงขั้นทำให้ชิซุกะนะครับไปผูกคอตาย แต่นะครับมันยังมีแต่อยู่โดยทาโกปี้นะครับที่เป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวเนี่ยมาช่วยไว้ทำให้เธอนะครับกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งและเขาก็ต้องการจะแก้ไขเรื่องราวทั้งหมดนะครับเพื่อจะให้พวกเธอนะฮะกลับมาคุยกันแบบดีๆผมอยากจะบอกว่าทาโกปี้นะครับก็คือแสงสว่างดวงน้อยๆนะฮะน่ารักที่อยู่ในความมืดมนความโศกเศร้าความอมทุกข์ทั้งหลายแหล่นะครับของมังงะเรื่องนี้เป็นแสงสว่างแค่ดวงเดียวนะครับที่สาดส่องเข้ามาให้ตัวละครทั้งหมดนะฮะกลับมารักกันแล้วก็กลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่งอารมณ์เหมือนลูกแกะในฝูงสัตว์อะนะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับผมก็จะมีทั้งความที่บ้องนะฮะไม่รู้เรื่องอะไรขณะที่พ่อแม่ของมาริน่าเนี่ยทะเลาะกันแกก็ยังคงนั่งยิ้มอยู่อย่างนั้นแหละนะครับโดยที่คิดว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำเนี่ยก็คือกิจกรรมความสัมพันธ์อย่างหนึ่งของครอบครัวแถมตัวของแกนะครับก็มาพร้อมกับของวิเศษเหมือนกับโดเรมอนเลยแต่ผมว่าไอเดียปีกพึบพับเนี่ยน่าจะมาจากคอปเตอร์ไม้ไผ่นะอันนี้เท่าที่ผมดูนะตอนแรกที่ผมได้ดูเนี่ยผมรู้สึกว่าช่วงแรกของมังงะผมไม่ค่อยชอบมาริน่าเท่าไหร่นะครับที่แกล้งชิซุกะหนักมากนะครับหนักสุดๆเลยแต่พอเรื่องนะฮะมันดำเนินไปเรื่อยๆนะฮะความดราม่าช่วงกลางๆเรื่องเนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นทาโกปี้เริ่มมีความรู้สึกนึกคิดเริ่มมีความเข้าใจในภาษาของคนมากขึ้นการกระทำต่างๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องยอมเสียสละตัวเองเพื่อจะให้เด็กทั้งสองคนเนี่ยกลับมายิ้มและก็มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งคือเรื่องราวตั้งแต่ช่วงแรกมาจนถึงช่วงที่แบบว่าชิซุกะนำหินเนี่ยมาทุบหัวของทาโกปี้นะครับมันคือเรื่องราวที่โคตรจะแบบมันทั้ง dark ทั้งมืดมนทั้งน่าสงสารทุกๆอย่างมันเข้ามาอยู่ในมังงะเรื่องนี้หมดเลยนะครับแต่พอหลังจากที่ทาโกปี้เนี่ยได้ความทรงจำกลับคืนมาตัวของแกเนี่ยก็อยากจะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยกลับมาคืนดีกันนะครับจนในที่สุดเนี่ยก็สามารถทำได้โดยการเสียสละตัวเองนะครับเราจะได้เห็นการเติบโตของเด็กทั้งสองคนนะครับตั้งแต่แรกจนมาถึงตอนที่พวกเธอน่ะอายุ16ปีเลยแถมตอนใกล้จะจบนะครับก็มีการหักมุมด้วยเพราะว่ามาริน่าเองรู้จักกับทาโกปี้เนี่ยมาก่อนแล้วแต่เพียงแค่ทาโกปี้เนี่ยย้อนเวลานะครับกลับมาแล้วก็แก้ไขในสิ่งที่มาริน่าในอนาคตเนี่ยขอไว้ว่าต้องการจะฆ่าชิซุกะนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในเรื่องนี้เลยผมรู้สึกว่าเป็นมังงะเรื่องหนึ่งที่สนุกนะครับมีความประทับใจตอนจบด้วยนะแล้วก็มีความดราม่าปนน่ากลัวปน dark ปนมืดมนทุกอย่างเหมือนจะใสๆนะครับในภาพแต่ว่าความจริงแล้วเนื้อหาเนี่ยโคตรดิ่งโคตร dark เลยอะแต่ว่าสุดท้ายตอนจบนะครับก็ happy ending โดยการเสียสละตัวของทาโกปี้นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าก็เป็นมังงะเรื่องหนึ่งที่สนุกใช้ได้นะส่วนตัวผมก็โอเคเลยและถ้าหากใครนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและไว้เจอกันในมังงะเรื่องต่อไปครับถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะตอนนี้อ้วนน้อยซอย 2 กลับมาแล้วนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆโหดสยองขวัญดิบเถื่อนและไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อนเพราะการ return กลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมและไม่ใช่มังงะภาพขาวดำมันคือมังงะภาพสีที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง